สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้ได้มากับแบ่งปันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง หัวข้อวันนี้ครับดีมากๆสำหรับคนที่เป็นคริสเตียน 6 คุณลักษณะครับสำหรับผู้นำแบบผู้รับใช้ที่คริสเตียนทุกคน ควรจะมีอย่างยิ่งครับ พอเราพูดถึงผู้รับใช้ คนส่วนมากคิดว่าคิดถึงอะไรครับ หลายคนนะครับเข้าใจว่าผู้รับใช้ก็คือศิษยาภิบาล อาจารย์ หรือไม่ก็เป็นมัคคนายกหรือผู้ปกครองในคริสตจักร แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าผู้นำแบบผู้รับใช้จริงๆเนี่ย ควรจะเป็นยังไงและควรจะเป็นใครบ้าง เราก็ต้องดูคำตอบครับที่มีอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์พระธรรมอิสยาห์ มีอยู่3ประเภทครับ ประเภทแรกก็คือ คนที่เป็นชนชาติของอิสราเอลครับอยู่ในอิสยาห์บทที่41ข้อ8ถึงข้อ9ประเภทที่2นะครับก็คือบรรดาลูกๆของพระเจ้าครับอยู่ในอิสยาห์บทที่54ข้อ17และสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับก็คือผู้นำ แบบผู้รับใช้ นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์พระเมสสิยานั่นเอง ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่42ข้อ1พี่น้องครับ ผู้นำแบบผู้รับใช้ที่ดีที่สุด ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่เป็นตัวอย่างแห่งการถวายตัวที่เหมาะสมที่สุดนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับ เรามาเรียนรู้ด้วยกันไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้นำแบบผู้รับใช้ แบบที่พระเยซูคริสต์เป็นเนี่ย เป็นอย่างไรครับ พี่น้องครับ คนส่วนใหญ่ พอพูดถึงผู้นำ เขาคิดอยู่อย่างเดียวนะครับคือคนที่เดินนำหน้าแล้วก็มีคนเดินตามหลัง คนที่เดินตามหลังเนี่ยเป็นลูกน้อง เป็นคนที่คอยปรนนิบัติหัวหน้าเพราะว่าหัวหน้าถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในมุมมองของพระเยซูคริสต์นะครับต่างไปครับ พระเยซูคริสต์กล่าวว่าอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อ43นะครับใครต้องการเป็นใหญ่ ท่ามกลางท่านคนนั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย ผู้นำแบบผู้รับใช้นั้นก็คือผู้ที่คอยช่วยเหลือ เป็นผู้ที่ปรนนิบัติผู้อื่นตั้งหากครับเอาละเรามาดูแบบอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะของผู้นำแบบผู้รับใช้ ที่ปรากฏอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์นั้น เป็นอย่างไรบ้างครับมีอยู่6หัวข้อด้วยกัน6คุณลักษณะนะครับ 1. ต้องเป็น ผู้ที่พระเจ้ายอมรับครับ 2. คนนั้นจะต้องได้รับการแต่งตั้ง 3. คนนั้นจะมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอครับว่าแผนการของพระเจ้าแผนการของพระองค์นั้นจะต้องสำเร็จครับ อันที่3ก็คือเขาจะพึ่งพาในพระองค์ อันที่ 5 คือเขาจะไม่หลงตัวเองครับและสุดท้าย เขาจะมีใจที่จะเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่นครับ เรามาดูคุณลักษณะประเภทแรกนะครับ คนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับครับ พอพูดถึงตรงนี้นะครับเรานึกถึงพระเยซูคริสต์ ตอนที่พระเยซูคริสต์ เสด็จไปหายอห์นบัพติศมา และรับบัพติศมาที่แม่น้ำ จอร์แดน เราได้ยินเสียงของพระบิดาครับตรัสว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมากซึ่งปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่5ข้อ19นะครับ และ พระวิญญาณบริสุทธิ์สันฐานเหมือนนกพิราบก็มาสถิตอยู่กับพระองค์ นี่คือการแสดงว่าพระเจ้ายอมรับ พระเยซูคริสต์ และในขณะเดียวกันครับ ใครก็ตาม ที่เชื่อ และวางใจในพระบุตรนั้น ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ12นะครับก็ได้กล่าวว่า ใครก็ตามที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระเยซูนั้นเขาก็จะได้ รับสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าเช่นเดียวกันครับ คราวนี้คนที่จะเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ในแบบของพระเจ้าเนี่ยข้อแรกเลยนะครับ เขาจะต้องเคยตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ก่อนเพราะว่าโดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เขา จะได้เป็น บุตรของพระเจ้าและเมื่อเขาเป็นบุตรของพระเจ้าเขาถึงจะเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับครับพี่น้องครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับว่าคนคนนั้นสามารถรู้พระคัมภีร์ขนาดไหนไม่เกี่ยวเลยครับว่าผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นจะต้องเป็นมัคคนายกจะต้องเป็นผู้ปกครองเท่านั้นจะต้องเป็นคนนำนมัสการเท่านั้นไม่ใช่ครับเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดก็คือคนนั้นจะต้องเป็นคนที่พระเจ้ายอมรับก็คือคนที่ตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์และได้สิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าครับ คุณลักษณะประการที่2นะครับ นั่นก็คือ คนคนนั้นจะต้องได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าครับ พระเยซูคริสต์ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าแน่นอนเพราะว่าในพระธรรมกิจการนะครับบทที่10ข้อ38ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเรตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ พี่น้องครับ ใครก็ตามเนาะที่ได้ตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ เขาได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเมื่อนั้นครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้าสถิตอยู่กับคนคนนั้นและไม่จากไปเลย และมากกว่านั้นครับ เราทุกคน ที่เป็นผู้เชื่อและตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เราทุกคนที่เดินติดตามทางขององค์พระเยซูคริสต์เราได้รับการแต่งตั้งเช่นกันครับ อยู่ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ9ได้กล่าวไว้ว่าแต่ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว เป็นปุโรหิตหลวงนะครับเราทั้งหลายนี่แหละครับคือตัวแทนของพระเจ้าครับเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ประกาศพระบารมีของพระองค์เห็นไหมครับเราถูกเลือกสรรเป็นปุโรหิตมีหน้าที่ประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราทั้งหลายให้ออกจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ครับ ยินดีด้วยครับเมื่อคุณตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้าสถิตอยู่ในคุณและคุณได้รับการแต่งตั้งทุกคนเลยครับให้เป็นปุโรหิตหลวงมีหน้าที่ประกาศพระบารมีของพระองค์ครับ คุณลักษณะประการที่3นะครับ คนนั้นเนี่ยจะต้องเชื่อมั่นว่า พระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยจะสำเร็จครับ ตัวอย่างเช่นในอิสยาห์นะครับบทที่42ข้อ4เป็นการกล่าวถึงพระเมสสิยาครับ ว่าท่านจะไม่อ่อนล้าหรือชอกช้ำ จนกว่าท่านจะสถาปนาความยุติธรรมไว้ในโลกนี้ นั่นคือแผนการของพระบิดานะครับ ที่วางเอาไว้เลยว่าพระเยซูคริสต์จะทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ความผิดบาปนั้นจะต้องถูกชดใช้ครับ และนี่แหละครับคือแผนการของพระเจ้าและเมื่อใดก็ตาม ที่เรา ผู้เป็นบุตรของพระเจ้า ได้ทำพันธกิจของพระองค์ เราจะมีความมั่นใจ เราจะไม่ท้อใจครับว่าสิ่งเหล่านั้นจะไปไม่ถึงเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และสิ่งนี้จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ คุณลักษณะประการที่4นะครับ นั่นก็คือคนที่เป็นผู้รับใช้ ผู้นำนั้นจะต้องพึ่งพาในพระเจ้าครับ ในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่42ข้อ1ได้กล่าวไว้ว่าดูสิผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชู ตรงนี้เล็งถึงพระเมสสิยาหมายถึงพระเยซูคริสต์โดยตรงครับ พี่น้อง พระเยซูคริสต์เนี่ยทำการอัศจรรย์ทำสิ่งต่างๆได้มากมายแม้กระทั่งลมพายุ ธรรมชาติก็ยังต้องเชื่อฟังพระองค์ แต่เรารู้ว่าในพระธรรมยอห์นบทที่5ข้อ19พระเยซูบอกเองเลยนะครับที่พระองค์ทำทุกสิ่งได้นั้นน่ะ พระองค์ไม่ได้ทำอะไรตามอำเภอใจเลย พระองค์ทำเฉพาะสิ่งที่เห็นว่าพระบิดาทรงกระทำ สิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำสิ่งนั้นพระบุตรก็จะทำเหมือนกันครับ พี่น้องเห็นไหมครับขนาดพระเยซูคริสต์นะยังต้องพึ่งพาในพระบิดาเลยแล้วตัวเราล่ะครับ เราไม่พึ่งพิงในพระองค์เหรอ ต้องระวังนิดนึงครับโลกนี้สอนเราว่าให้เราเป็นคนคิดบวก ฟังแล้วดูดีครับแต่พื้นฐานของความคิดแบบนี้คืออะไร เราเป็นตัวของเราเอง เรามีศักยภาพสูงกว่าที่เราเคยคิดนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงทำในสิ่งที่คิดบวกได้และสามารถทำได้มากกว่าสิ่งที่เราคิด พี่น้องครับแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับเราเปลี่ยนเพียงแค่ก้อนดินเท่านั้น จุดศูนย์กลางของชีวิตเราคือองค์พระเยซูคริสต์ครับ และเราจะสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังต่างหากและโดยเหตุนี้ครับเราจึงไปได้ไกลกว่าตัวที่เราเป็นนั่นหมายความว่าเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเราจะสามารถสัมผัสครับความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำได้เท่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเราและสิ่งนี้แหละครับคือคุณลักษณะของ ผู้นำ แบบผู้รับใช้ครับ คุณลักษณะประการที่5นะครับ คือ ผู้นำที่เป็นผู้รับใช้นั้นจะต้องไม่หลงตนเองครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่42ข้อ2ได้กล่าวไว้ว่า ท่านจะไม่ร้องเสียงดังหรือเปล่งเสียงของท่านหรือทำเสียงของท่านให้ได้ยินตามถนนครับ นั่นหมายความว่าท่านจะไม่แสวงหาเกียรติเพื่อตนเองแต่จะเต็มด้วยความถ่อมใจ หลายครั้งครับ คนอิสราเอลคนยิวนั้นจะจับพระเยซูไปเป็นกษัตริย์แต่พระองค์ไม่สนพระทัยแบบนั้นพระองค์มักจะปลีกตัวหนีออกไปจากฝูงชน เพราะอะไรครับเพราะพระองค์ไม่ต้องการแสวงหาเกียรติให้พระองค์เองแต่พระองค์แสวงหาว่าจะทำอย่างไรให้น้ำพระทัยของพระบิดาในการช่วยเหลือมนุษย์นั้นเกิดขึ้นจริงๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับคือลักษณะ สำคัญเลย ของผู้รับใช้ที่มีความถ่อมใจครับ ประการสุดท้ายครับพี่น้อง ผู้นำ ที่เป็นแบบผู้รับใช้นั้นเขาจะมีลักษณะ ที่ชอบช่วยเหลือหนุนน้ำใจมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่42ข้อ3ได้กล่าวไว้ว่าไม้อ้อช้ำแล้วท่านก็ไม่หัก และไส้ตะเกียงที่ริบหรี่ท่านก็ไม่ดับ เราเห็นแบบอย่างชัดเจนมากในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเอาใจใส่คนที่ถูกดูหมิ่นครับจำได้ไหมครับหญิงโสเภณีจะถูกก้อนหินขว้างตายพระองค์ทรงช่วยเอาไว้ พระองค์ทรงเอาใจใส่คนที่ถูกละเลยครับพี่น้องครับคนที่เป็นโรคเรื้อนในสมัยก่อนจะเป็นที่รังเกียจเขาจะถูกแยกขาดออกมาแต่พระเยซูทรงแต่ต้องเยียวยารักษาเขาครับขอบคุณพระเจ้าครับพระองค์ กระทำพันธกิจของพระเจ้าในการหนุนใจในการนำพาผู้หลงหายกลับมาหาสู่พระเจ้าครับ จนเรากล้ากล่าวได้ว่าไม่มีชีวิตใด ที่บอบช้ำ หรือหัวใจที่แตกสลายเกินกว่าที่พระเยซูจะเยียวยารักษาครับ แต่ขอโทษนะครับ ผู้นำแบบทั่วๆไป เขาจะสนใจเฉพาะใครก็ตามที่มีผลประโยชน์ต่อเขา ถ้าไม่มีผลประโยชน์ต่อเขาเขาจะไม่เสียเวลาด้วยครับ เขาจะไม่แยแสต่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเขาจะเหยียบย่ำซ้ำเติมด้วยซ้ำเมื่อมีคนที่ทำผิดพลาดซึ่งเราจะไม่เห็นแบบอย่างนี้เลย ในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ครับ พี่น้องครับ ขอสรุปภาพรวมดังนี้นะครับ ผู้นำแบบผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนั้นจะเป็น 6 ลักษณะนี้ครับ ประการแรกก็คือ เขาจะเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับ ผู้ที่พระเจ้ายอมรับก็คือคนที่เคยตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต และมีชีวิตที่ติดตามพระองค์ โดยพระนามของพระเยซูคริสต์นั้น เขาก็จะได้สิทธิเป็นบุตรของพระเจ้า และพระเจ้าก็จะยอมรับเขาอย่างแน่นอนครับ และเมื่อเขาเป็นคนที่พระเจ้ายอมรับ เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เราก็จะมีหน้าที่ครับ พระเจ้าจะแต่งตั้งเราเป็นปุโรหิตหลวง มีหน้าที่ประกาศพระสิริของพระเจ้าครับ และเมื่อใดก็ตามที่เราประกาศพระสิริของพระเจ้า เราทำพันธกิจร่วมกับพระองค์ แน่นอนครับ เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำนั้น เกิดมากมายขึ้นในชีวิตของเราครับ เพราะว่าเราไม่ได้พึ่งพาในตนเอง เราพึ่งพาในพระเจ้า เราจึงรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ และเราสามารถจะไปที่จุดไหนได้อย่างถูกต้อง และแน่นอนครับ เมื่อเรารับใช้พระองค์ พรนั้นก็จะกลับเข้าสู่ชีวิตของเรา เราก็จะมีมากเพียงพอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ มีจิตใจที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีนิสัยที่อยากจะหนุนใจและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้านำนะครับ ให้คริสเตียนทุกท่าน มีลักษณะของผู้นำแบบผู้รับใช้เหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ และสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายในชีวิต ไม่เหมือนเดิมครับ แต่จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นชีวิตที่เสริมสร้างซึ่งกันและกัน และนี่แหละครับคือชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยและจะมีสันติสุข คริสตจักรจะเติบโต และทุกคนก็จะได้ มีโอกาสหันกลับมารู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรผู้นำทุกๆท่านนะครับ ให้เป็นผู้นำที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดี